มันก็มีใครบางคนที่ยังยังพูดอยู่ว่าเป็นแค่การสวมสิทธิ์นะคะเป็นแค่การสวมสิทธิ์ อันนี้นะบักปะบูมึงเนี่ยว่าเซาบอกคำนี่นะนะกูถามก่อนนะอืมบักปะบูชนเขื่อน <laughs> บักปะบูชนเขื่อนมันว่า มันเป็นแค่การสวมสิทธิ์นะคะเออเจ้าของเดิมเขามีสิทธิ์แต่เราเน่ะเข้าไปเออไปสวมสิทธิ์จะกะจะใช้สิทธิ์เขานะอ่าเพื่อที่จะเข้าอันเข้าโครงการอืมค่ะ มาที่นี่ <coughs> ท่านวาดแบบสวยหรูให้เจ้าของเนาะอืม ค่ะอ่ามันวาดแบบสวยหรูเออนะคะไอบอกว่าเป็นการสวมสิทธิ์นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นการสวมสิทธิ์มันจะมันจะพูดประมาณว่าทำไมเจ้าของเดิมถึงไม่ดำเนินคดี อืมกูก็จะถามเหมือนกันว่าเออถ้าสมมุติว่าไปสวมสิทธิ์ของเจ้าของเดิมทำไมเจ้าของเดิมไม่ดำเนินคดีทำไมกลายเป็นรัฐที่ดำเนินคดีอ่ะ เออสรุปแล้วสิทธิ์มันเป็นของใครอ่ะมึงคิดดูตรงนี้นะ ทำไมหน่วยงานรัฐถึงได้เป็นคนดำเนินคดี ทำไมมันไม่เป็นมันไม่เป็นเจ้าของเดิมที่บอกว่ามันมีสิทธิ์ มึงคิดดูตรงนี้สิ เออว่าหน่วยงานรัฐนะ มีหน้าที่อะไรหรือว่ามีเขาเรียกว่ายังล่ะ มีมีหน้าที่อีหยังคือจะไปดำเนินคดีเขาได้ นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นหน่วยงานรัฐที่เป็นเจ้าของ มันบอแมนคนเก่า แสดงว่าคนเก่าไม่ได้มีสิทธิ์อะไร ใช่ไหมใช่รัฐเป็นคนแจ้งไม่ใช่เจ้าของที่เดิมค่ะ ถ้าสมมุติว่าเข้าทำประโยชน์แบบโดยการสวมสิทธิ์น่ะเจ้าของที่จะต้องมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมแต่แต่อันนี้นะทำไมรัฐถึงเป็นคนแจ้งความดำเนินคดีมึงต้องคิดดูดีๆว่าทำไมรัฐแจ้งความดำเนินคดีได้ ถ้ามันไม่ใช่ที่ของรัฐแล้วรัฐจะไปแจ้งได้ไหมไม่ได้ค่ะ แม่นบ่ เออยังมาสวมสิทธิ์สวมสิทธิ์อยู่หรอบอกป่าบูส้นเขื่อน เออนะสูงสักเฮงเป็นผู้ดีเฮงว่าวใส่หันว่าวใส่อันผู้นั่นผู้นี่อืมพูดใส่อะไรนะอ่าหมากระเป๋าหมากระเป๋าบอกว่าขายของก๊อปอย่างนั้นอย่างนี้เออขายขายของอันก๊อปปี้นู่นนี่นั่นเขาไม่ได้โดนดำเนินคดีนะกลับกลายเป็นมึงด้วยซ้ำนะที่โดนดำเนินคดีนะในเรื่องของการอะไรปลอมแปลงเอกสารหรือโกงอ่าฉ้อโกงหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมจนออกหมายจับ ไปหาว่าผู้นั้นบ่ดี ผู้นี้บ่ดี ดูดูเงาตัวเองด้วยค่ะ นะ ว่าเขาขายของปลอมก็เจ้าของนะเจ้าของไปเฮ็ดหยังมาจ๊ะ ตัวเองไปทำอะไรมา ไปคดโกงคนนะ เออ ไปปลอมแปลงเอกสารค่ะ อืม อุ้ยดูถูกผู้นั้นดูถูกผู้นี้บ่เบิ่งเงาเจ้าของ แนวนี้ก็มีคนนั่นและตัวเองอ่ะยังไม่ได้พ้นด้วยนะยังไม่ได้ยังไม่ได้พ้นเลยนะยังไม่ได้สรุปบทสรุปด้วยนะ <laughs> ค่ะอืมโอ้ยดีจังเลยดีกว่าเขามากมายเลยเนาะจึงถึงมาพูดกับเขานะเดี๋ยวให้เขาได้ตอบคืนนะมึงแผลเยอะจ้าอืมหลงตัวเองบักปลาบูส้นเคือนอันนี้นะนะจักไผ่ละเด้ออันนี้เว่าเล่านิทานให้ฟังอืม ค่ะเนาะ มาว่าว่าจังใดก็คือสวมสิทธิ์ เอาสิทธิ์อีหยังมาสวมกันยังว่าอยู่เถียงอยู่จังซั่นแหละเออ ค่ะ ค่ะ เขามาตามที่แจ้งพี่ปีไก่ว่าอะไร อืม จริงๆเรื่องนี้เข้าใจได้ไม่ยากนะถ้าตาม ฝั่ง มาตลอดฮะพีทีมาตลอดฝั่งนู้นเฉยๆเหมือนเบี่ยงเบนประเด็นใช่ค่ะเนาะเออเบี่ยงเบนประเด็นค่ะ มูลนิธิอ๋อมูลนิธิยัง บอกว่าเห็นหลักฐานแล้วไม่ไม่เห็นหลักฐานแล้วว่ามีความผิดก็ว่ากันไปตามผิดค่ะสำหรับสำหรับเอ่อมูลนิธิที่เอ่อ ลงมานะคะลงมาดูก็เราก็ได้เห็นอยู่อย่างหนึ่งคืออ่าเป็นมูลนิธิที่อ่าให้ความสำคัญต่อคำร้องของของประชาชนเนาะอ่าในเมื่อมีการร้องเรียนหรือว่าการร้องขอให้ลงมาช่วยนะคะเขาก็มาตามหน้าที่เขาแล้วก็เขาก็มาทำหน้าที่เขาอย่างดีเนาะแต่อันเรื่องของข้อมูลหรือหลักฐานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะยังไม่เห็นหมดใช่ไหมอืมเขาก็มาตามตามที่มีคนร้องไปนะคะเออก็ได้ยินว่าอัน อ่ามีมีคนที่เป็นประธาน สาขาแถวแถวอีสานน่ะอืมนะเออเป็นคนประธานน่ะนะ นักข่าวภาคสนามนักข่าว <laughs> สิว่าจังไดวะเป็นประธานมูลนิธิ ส่วนของ อ่าเขตอีสานน่ะอืมเป็นคนยื่นเรื่องนี้เข้าไปเขาก็เลยต้องจำเป็นต้องมาอันที่จริงแล้วเขาก็มีภาระหน้าที่ที่เขาต้องมาตรงนี้อยู่แล้ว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 เขาก็เลยเลยมานะคะในส่วนของมูลนิธินะคะมันก็อ่าเราก็ขอชื่นชมว่าก็ขอชื่นชมแล้วกันขอชื่นชมมูลนิธินี้แล้วกันเนาะว่าเออก็ใส่ใจดีเนาะอืมใส่ใจดีนะคะว่า มีคนร้องไปก็ได้ลงพื้นที่เลยเนาะนะคะในตรงนี้นะคะก็ ก็โอเคค่ะเออแต่ถ้ามีมีส่วนคนอื่นที่ร้องก็ อย่าเพิกเฉยนะคะ <laughs> แต่อันที่จริงแล้วน่ะ อืม ในการที่ลงมาครั้งนี้นะคะ ในการที่ลงมาครั้งนี้คือ อ่า เขาก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงแค่มารับฟังแล้วก็ อ่า พร้อมที่จะให้คำปรึกษา หาแนวทาง หาทางออกให้แค่นั้นเองเนาะ อันนี้ส่วนนี้นะ ก็เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาฟันโชะว่า เอ่อ อ่า ผิดว่าถูกอะไรอย่างนี้นะ อืม ค่ะ ก็ ค่ะ ไปใช้บริการ เอ่อ เรานำเนเดอร์ นั่นแหละ ใครที่มี <laughs> ใครที่มีปัญหาหรือมีเรื่องที่จะร้องทุกข์ก็สามารถไปได้นะ เออ ในเรื่องของมูลที่ มูลนิธิอันนี้เนาะ ค่ะ ค่ะ <coughs> อ๋อค่ะ พี่โอ๊ตนะคะ คอมเมนต์ เราอยากรู้ว่าคนโกหกหน้าตายศาลจะลงทัณฑ์อย่างไรนะคะ มันก็จะมีใน ในส่วนของการให้การเท็จ <laughs> ถ้า ถ้าอยู่ ถ้า ถ้าให้การเท็จอยู่ข้างบนก็โทษเจ็ดปีค่ะพี่โอ๊ต <laughs> นะ อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่า อ่า มันการที่โกหกน่ะ การที่โกหกน่ะมันมีผลในคดีหรือเปล่า นะ เออ เขาสิเฮ็ดได้บ่เท่านั้นล่ะ อืม ในเรื่องของการให้การเท็จ หรือว่าการที่ อ่า อย่างที่พี่โอ๊ตบอกอะนะ อืม ว่าโกหกนู่นนี่นั่นอ่ะ อืม ค่ะ คุณมาเรียมสวัสดีค่ะ เออ มันเกี่ยวอะไรกับป่าไม้ <laughs> ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวนะคะ อืม เป็น เป็นแค่อดีตเนาะ เอ่อ เกี่ยว เป็นแค่อดีตนะคะ แต่ว่าก็เขาก็น่าจะมีความรู้แหละ น่า น่าจะมีความรู้ น่าจะมาให้แค่ อืม อืม ค่ะ พี่สันนะคะ พี่พอลลี่ลอง ลองร้องไปสิ ครับ หนูไม่มีอะไรต้องร้องค่ะ พี่สันนะคะ ไอ้ส่วน ส่วนที่หนูจะร้องนะคะ ส่วนที่หนูจะร้อง อ่า ร้องให้ตรวจสอบ หรือว่าร้องเรียนนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับมูลนิธินี้นะคะ อืม ส่วนที่หนู ที่ ที่จะ จะ จะ จะร้องนะคะ คือมันเกี่ยวกับสภาทนายความนะคะ ตรงนี้นะคะ เรา หนูคงไม่ได้ใช้ หนูคงไม่ใช้ อ่า บริการของมูลนิธิเนาะ ตรงนี้นะคะ <laughs> ค่ะ อ่า หนู หนูก็สิไปพูดเลยจ้ะ <laughs> นะ อ่า แนะนำ แนะนำให้หนูไปใช้บริการมูลนิธิใช่ไหม หนูไม่มีอะไรต้องร้องมูลนิธิค่ะ หนูไปโดยตรงเลยค่ะ อืม หนูไป <laughs> ไปหม่องมันโดยตรง <laughs> นะคะ สายตรงค่ะ นะคะ อืม อ่า ใน ในส่วนของที่มันเกี่ยวข้องกับ อ่า เกี่ยวข้องกับเรื่อง เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องเกี่ยวกับของหนูนะคะ หนูไม่มี ไม่มี เอ่อ <laughs> ไม่มีเรื่องที่จะต้องไปร้องเรียนมูลนิธินี้นะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สันนะ อืม ค่ะ ไปมองมันเลยค่ะพี่สัน อืม ค่ะ ร้องตรงเลยค่ะ ใช่ค่ะ <laughs>